อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเพื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาคนปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของจริง เพื่อนเท่านั้น ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมายพร้อมกันฮะ ปลอมอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน ที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไร ร้องได้หรือเปล่า เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้ สุดท้าย เพราะเขาคนปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ต้องแพ้คนอย่างเขา วันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไป แม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ก็ได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ ก็ได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ เลียนแบบ ของ จริง ขอบคุณมากๆครับ จบไปแล้ว2เพลงเนาะ ถามว่าผมเหนื่อยไหมผมยังไม่เหนื่อยหรอกครับแต่ถ้าผมไม่ลงเพลงนี้เดี๋ยวพี่ซานิจะไม่ได้ขึ้นมาร้องนะฮะ ใช่เหงื่อแตกแต่เราไม่เหนื่อยเราแค่เหงื่อแตกเฉยๆไง ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับพี่ซานิจะขึ้นมาร้องพี่ซานิครับ
คะ
พร้อมหรือเปล่าครับ
ก็เมื่อกี้พร้อมนานแล้วค่ะแต่ว่าพอดี
เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่ปิดไมค์ไว้ค่ะขอโทษ ขออนุญาตนะคะขอขึ้นมาอยู่คู่คชาได้ไหมคะ
ครับ จะดีเหรอ
เดี๋ยวชอบมากเลย
ยังไงฮะ
เราเป็นทอมป่ะ
เฮ้ยถามจริง
ตอบตามความเป็นจริง หนูเนี่ย อ๋อเป็นว่ะ
แล้วชอบเราปะ
ชอบพี่ขอโทษคชาพี่ขอโทษพอดีพี่กินทางด้านนี้
พี่รู้ไหมตอนที่เขาหันลูกโป่งมาผมแทบใจสลาย
แบบมันไม่ใช่เราใช่ไหม
ใช่
แค่ของเลียนแบบนะคะ
เราก็แค่ของเลียนแบบ
ใช่แต่ว่าพี่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ยังไงฮะ
ต่อให้เขาจะรักพี่ไงแต่เขาก็ยังรักคชาเขาตัดผมทรงเดียวกับคชาด้วย เขาเรียกว่าสองคนในร่างเดียว
น้องเขาคงคิดในใจไปตัดตามมันเมื่อไหร่วะ
<laughs> เขาฮิตทรงนี้ฮิตทรงหัวเห็ดนะคะ
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเชิญคชาขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะคะด้วยเพลงแบบสนุกๆกว่าที่พี่กำลังจะร้องต่อไปนี้เพลงที่พี่จะร้องต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงสนุกเหมือนกันเป็นเพลงแรกในชีวิตนะคะชื่อเพลงผิดมากไหมเป็นเพลงสนุกมาก
ครับ
ใครที่ไม่สนุกก็ทำตัวเหมือนว่าสนุก
เชื่อผม ยกมือขึ้นมาปกสนุกแล้วจริงๆ
นะคะ ทำเหมือนรู้เรื่องทำเหมือนเราสนิทกันมาก่อน
ครับ ใช่
เหมือนว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะลองดูนะคะแก๊งนู้นนะคะแก๊งที่มีกิ๊กการ์ดเหยียบเท้ากันนะคะ เดี๋ยวช่วยพี่นิดนึงนะคะ
<laughs>
พี่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ละพี่รุ่น6นะคะ
พี่ตรงนั้นด้วยนะครับถือป้ายคชาครับทำมาหากินด้วยนะครับ
นะคะช่วยกันนิดนึงนะคะโอเคนะคะ
ช่วยกันนะครับ
รักนะคะเดี๋ยวให้คชาลงก่อนเดี๋ยวเจอกันค่ะ